อตฺตา หเว ชิตํ เสยฺโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี ชัยชนะเป็นสิ่งที่หอมหวาน เย้ายวน ชวนให้หลงไหล ชัยชนะทำให้สุขใจ สดใส รื่นเริง บันเทิงจิต ชัยชนะเพียงแค่คิดก็มีความสุขขึ้นมาทันที ธรรมดาบุคคลทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมปรารถนาอย่างยิ่งที่จะมีชัยชนะเหนือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความชนะในด้านใดก็แล้วแต่ เช่น ชนะในการแข่งขันกีฬา ชนะในการแข่งขันด้านธุรกิจ ชนะเหล่าอมิตรศัตรูเป็นต้น มันเป็นธรรมดาของคน เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของคน เพราะเมื่อมีชัยชนะ หรือรู้สึกว่าตัวเองมีชัยชนะเหนือคนอื่น ย่อมจะเกิดความภาคภูมิใจขึ้นมา มีความกระหยิ่มยิ้มย่องขึ้นมา มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าคนอื่น แต่ถ้าพ่ายแพ้หรือรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้ ย่อมจะมีความเสียใจ มีความทุกข์ใจ มีความหดหู่ใจตามมาเป็นแน่แท้ ดังนั้น โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว ทุกคนต้องการชัยชนะ ต้องการชนะคนอื่น ทุกๆคนมัวแต่มุ่งหวังจะชนะคนอื่น ซึ่งเป็นการชนะภายนอก เป็นการชนะที่ไม่ยั่งยืน เป็นชัยชนะที่ก่อความสุขให้ได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว เป็นชัยชนะที่สร้างความสุขให้ฝ่ายหนึ่ง แต่สร้างความทุกข์ให้อีกฝ่ายหนึ่ง แต่จะมีสักกี่คนที่พิจารณาเห็นความจริงข้อนี้ ความจริงที่ว่า ชัยชนะภายนอกหรือชัยชนะทางโลกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนประเดี๋ยวประดาว ชั่วครั้งชั่วคราว ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า อตฺตา หเว ชิតំ เสยฺโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี คำว่าชนะตนหมายถึงชนะใจตนเอง ชนะกิเลสที่หลอกให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง เพราะโดยธรรมดามนุษย์เราแพ้กิเลสอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เราเอาชนะในการแข่งขันกีฬาเราดีใจ แต่เราหารู้ไหมว่าเรากำลังพ่ายแพ้ให้กับความหลง ในขณะที่เราชนะคู่แข่งทางธุรกิจเราก็ยิ้มยิ้มย่อง แต่เราหารู้ไหมว่าเรากำลังพ่ายแพ้ให้กับความโลภ ในขณะที่เราได้ชัยชนะจากการสู้รบปรบมือกับศัตรูคู่อาฆาต เราสะใจ แต่เราหารู้ไหมว่าเรากำลังพ่ายแพ้ให้กับความโกรธ จะเห็นได้ว่าชัยชนะภายนอกหรือชัยชนะในทางโลก ไม่ว่าเราจะชนะอะไร ชนะใคร ชนะในเรื่องใดก็ตาม เรายังพ่ายแพ้ให้กับกิเลสอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการชนะภายนอกจึงถือว่าเป็นชัยชนะที่ไม่ประเสริฐอะไร เป็นแต่เพียงการชิงดีชิงเด่นกันตามกระแสโลกเท่านั้น ชนะแล้วก็กลับแพ้ได้ไม่แน่นอน แต่การชนะใจตัวเองหรือการชนะกิเลสที่กลุ่มรุมจิตใจของเรานี่สิ ถึงจะถือว่าเป็นชัยชนะที่ประเสริฐ เมื่อใดเราเอาชนะความโลภความโกรธความหลง ที่คอยกัดกร่อนจิตใจของเราได้แล้วเมื่อนั้น ชัยชนะทางโลกอื่นๆก็จะไม่อยู่ในความคิดของเราอีกเลยกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย และเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริงไม่ต้องกลับมาแพ้อีกต่อไป และจะได้รับความสุขที่ถาวร